3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆครับผม นั่นเป็นสัญญาณของการรณรงค์
นะคะ
เพื่อการเลือกตั้งนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ และก็ในขณะนี้ก็จะมีพลุสัญญาณเปิดงานรวมพลคนชนเผ่า และของดีอำเภอสมเด็จประจำปี 2566 อย่างเป็นทางการนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือเป็นการเปิดนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ พิธีเปิดในครั้งนี้ จะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ อยู่บนเวทีก่อนนะคะ ซึ่งไฮไลท์นะคะของการเปิดงานในครั้งนี้นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่ให้แขกผู้มีเกียรตินะคะ ได้รับชมบนเวที เพราะว่าชมด้านบนนี้นะคะ จะเห็นความสวยงามนะคะของสาวงามของอำเภอสมเด็จทุกๆท่านได้อย่างพร้อมเพรียงนะคะ แล้วก็ได้อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ จะร่วมชมนะคะ พิธีเปิดงานรวมพลคนชนเผ่าและของดีอำเภอสมเด็จประจำปี 2566 นะคะ ซึ่งตัวแทนนะคะจากอำเภอสมเด็จสาวงามทั้ง 450 ท่านนะคะ พร้อมใจกันนะคะ พร้อมเพรียงฝึกซ้อมนะคะมาเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อที่อยากจะนำนะคะศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ความสวยงามนะคะแล้วก็ชุดแต่งกายนะคะในชนเผ่าต่างๆ ชุดแต่งกายในชนเผ่าต่างๆนะคะ ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ชมว่าในอำเภอสมเด็จของเรานะคะ มีการแต่งกายเช่นไร แล้วก็มีชนเผ่าอะไรอย่างไรบ้างนะคะ
ขออนุญาตจัดที่นั่งให้ท่านผู้มีเกียรติบนเวทีนี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะได้เห็นความสวยงามของนางรำนะครับ จากทุกชนเผ่านะครับ 450 คนจาก 8 ตำบล